สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีตอนสายๆนะคะ สายของวันที่ 17 ตุลาคม 2566 มาพบกับแนวทางลาวสตาร์ของแอดนะคะ ลาวสตาร์วันนี้ไปอย่างเร็วเลยนะคะ ตัวเด่นปากกาจะไม่ค่อยชัดอยู่นะคะทุกคน ลาวสตาร์วันนี้นะคะ ตัวเด่น 3 136 051 วิ่งรูด 0 กับ 6 วันนี้แอดให้ฟัน 0 จับวินในตารางก็จะมี 3003 5005 6116 3553 5115 1331 3663 แล้วก็ 9449 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 1144 นะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 3003 5005 6116 แล้วก็ 3553 นะคะ ประมาณนี้ เน้นวิ่งรูด 0 กับ 6 ฟัน 0 หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้มานะคะ ตัวที่เน้นๆก็คือเน้นวิ่งรูด 0 กับ 6 ฟัน 0 นะคะ 0 ฟัน 0 เด้อทุกคน โอเคค่ะ โอ้ย ปากกา โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนจ้า